ชิปเซตตัวนี้นะคะจะมากับ MediaTek Helio G85 ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซตตัวล่าสุดนะคะ ที่เขาออกแบบมาสำหรับ Gaming Phone ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มราคาประหยัด แบตเจ้าตัวนี้นะคะมากับแบตขนาด 6,000 มิลลิแอมเนาะก็มีขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็สามารถ standby ได้ถึง 64 วันค่ะ สังเกตดูว่าเล่นได้ลื่นมากๆนะคะ แล้วก็ FPS นะคะไม่ตกเลย มันจะ peak ไม่สุด ถ้าคุณไม่ได้เห็นผลคะแนน AnTuTu นี่ค่ะ อุ้ย เฮ้ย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 ตายแน่เลยอะตายแน่เลยอะไม่มีปืนด้วย แย่แล้ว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 หนีก่อนหนีก่อนเอ๊กลัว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  วันนี้อยู่กับ realme narzo 30A Gaming Smartphone ราคาไม่ถึง 5,000 บาทที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามา เจ้าตัวนี้นะคะจะเล่นเกมจริงๆเป็นยังไง performance เป็นยังไงบ้าง วันนี้จะพาไป test ตะลุย test กันเลย ไปเลย มาเริ่มวันนี้เกมแรกค่ะ คือเกม RoV จะบอกว่านอกจากเรื่อง performance ของมันแล้ว สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังกันไปว่าเป็นยังไงบ้างละกัน อย่างเรื่องแรกเลยคือชิปเซตค่ะ ชิปเซตตัวนี้นะคะจะมากับ MediaTek Helio G85 ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซตตัวล่าสุดนะคะ ที่เขาออกแบบมาสำหรับ Gaming Phone ในราคาในกลุ่มที่เป็นกลุ่มราคาประหยัดเนาะทำให้สามารถที่จะเล่นได้อย่างลื่นไหลอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะจะ หลังจากที่อุ้มเล่นมาจริงๆเล่นมาหลายวันมากแล้วแหละ แล้วอุ้มก็ชอบมาเล่น RoV เพราะว่าหนึ่งเลยคือเครื่องมันไม่ร้อนหลายๆคนเนี่ยเล่น RoV นะคะสักเกมหนึ่งก็จะรู้สึกแล้วว่าโอ้โหมันร้อนจังเว้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำเรื่องของความร้อนได้ดีมากนะคะ เมื่อกี้แอบ spoil เรื่องของแบตไป แบตเจ้าตัวนี้นะคะมากับแบตขนาด 6,000 มิลลิแอมเนาะก็มีขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็สามารถ standby ได้ถึง 64 วันค่ะ แต่ว่าเอาจริงใครจะไปใช้ถึงขนาดตอนนั้นยกเว้นไปพวกแบบเข้าป่าเนาะการเล่นเกมของอุ้มนะคะ เหมือนที่เคยบอกไปในหลายคลิปว่าอุ้มเล่นเป็นตัวนี้เนาะค่ะเพนนี่นะมันก็จะต้องแบบถอยหลังเก่งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการ lag ให้เห็นเจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีเลยในเรื่องนี้ค่ะ จะลองปล่อย skill ให้ดู นอกจากตัวชิปเซตของเขานะคะ ที่เป็น MediaTek เนาะHelio G85 แล้ว ก็ยังมีในเรื่องของตัวกราฟิกชิปกราฟิกของเขาอีกค่ะ ชิปกราฟิกนะคะเขาจะใช้ตัวที่เป็น Armoury G52 ใส่มาให้อีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าครบครันทั้งเรื่องของGPU แล้วก็ CPU เลย ตอนนี้นะคะเมื่อกี้หลังตอนที่อุ้มเริ่มเกมเนี่ยให้ดูนิดนึงเมื่อกี้แบตอยู่ที่ 100% นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจบเกมจะ แบตลดไปเท่าไหร่ สังเกตดูว่าเล่นได้ลื่นมากๆนะคะ แล้วก็FPS นะคะไม่ตกเลยนะจาก 30 ก็คืออยู่แบบนี้เลยนะคะ ตัว Memory ของเขาเนี่ยให้มาทั้งหมด 64 กิกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมี ช่องสล็อตมาให้เพิ่มนะสามารถที่จะเพิ่มเมมได้มากสุดนะคะถึง256 กิกอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ได้2ซิมพร้อมกับอีก1สล็อตว่างๆนะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแบบเปลี่ยนซิมไปแล้วก็หรือว่าเลือกระหว่างซิมกับเมมและถือว่าดีมากๆแล้วก็อยากให้ดูจอตัวนี้นิดนึงนะคะเวลาเล่นเกมเนาะเราก็อยากจะได้จอที่มันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมอย่างจอตัวนี้นะคะจะมากับขนาดถึง 6.5 นิ้วค่ะแล้วก็จอนะคะจะเป็นแบบเขาเรียกว่า mini drop ค่ะสังเกตดูด้านบนนะตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะมีเป็นติ่งลงมาใช่ไหมแต่ว่าก็ถือว่าทำติ่งได้ค่อนข้างจะเล็กเลยทีเดียวแต่ว่าด้านล่างเนี่ย อาจจะยังติ่งยังมีชิ้นที่ขนาดใหญ่อยู่ไปนิดนึงนะคะแต่หน้าจอก็ขนาดใหญ่ดีสามารถที่จะเอาไปใช้งานอื่นๆได้นะคะเช่นสมมุติคุณแบบอาจจะไม่ได้ใช้ในการเล่นเกมอย่างเดียวเนาะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นก็ สามารถที่จะทำได้ดีเลยแหละ ตายซะ เหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 6.5 นิ้วแล้วแล้วก็ตัว mini drop ด้านบนที่มีขนาดเล็กลงแล้วค่ะอุ้มรู้สึกว่าเนี่ยเวลาดูภาพในหน้าจอมันเต็มตาดีนะคะ แล้วก็สัมผัสที่สัมผัสบนตัวเครื่องหรือบนหน้าจอก็รู้สึกว่าสัมผัสได้ดีค่ะแล้วมีฟิล์มมาให้ด้านบนแล้วด้วยนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มด้วยนะคะสำหรับตัว Narzo 30A ตัวนี้เมื่อกี้นะคะจบเกมกันไปประมาณ15 นาทีมาดูดีกว่าว่าแบตเหลืออยู่เท่าไหร่ แบตลดลงไป 2% เท่านั้น ปกติเล่น RoV นะคะเกมนึงเนี่ยแบตจะลดไปประมาณที่ 4-5% ประมาณนี้ต่อ1เกมนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าทำเรื่องของความร้อนออกมาได้เฮ้ยดีมากอะดีมากดีมากจริงๆก็คือแทบไม่ได้มีความอุ่นเกิดขึ้นเลยนะคะอาจจะมีตรง CPU เขานิดเดียวแต่ว่าปกติเนี่ยเราสัมผัสเราจะรู้สึกได้ว่ามันร้อนนะคะแบบเวลาไม่ใส่เคสแบบนี้แต่ตัวนี้ทำเรื่องของความร้อนออกมาได้ดีมากเลยอะ เมื่อกี้นะคะดูเกม RoV ไปแล้วเนาะถือว่าทำ performance ออกมาได้ดีมากๆเลยนะบางทีอาจจะดีกว่ามือถือที่ราคาแพงกว่านี้อีกด้วยซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวอุ้มจะมา test อีกเกมนึงที่เป็นเกมยอดฮิตก็คือ PUBG ใช่ไหมเกมนี้ก็เรียกว่าต้องอาศัยทั้งเรื่องของ performance ของตัวเครื่องเนาะทั้งเรื่องของเสียงการฟังเสียงของมันด้วยนะคะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยชอบไปเล่นกลางแจ้งใช่ไหมอย่างหน้าจอตัวนี้นะคะก็จะสามารถที่จะดันความสว่างของหน้าจอเนี่ยไปได้สูงสุดที่570 นิตซึ่งอุ้มลองเวลาไปเล่นแบบเวลาอยู่ที่ในคาเฟ่หรือว่าในร้านอาหารกลางแจ้งอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังสามารถจะเห็นเนาะยังสามารถจะเล่นเกมเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยอย่างในสตูตรงนี้นะคะก็แสงค่อนข้างจะจ้าแต่ก็ยังสามารถที่จะเห็นนะคะตัวละครหรือว่าเกมกราฟิกในเกมเนี่ยได้อย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ ตัวนี้กราฟิกของตัว PUBG เป็นยังไงบ้างนะคะสามารถจะดันได้สุดที่ระดับ HD นะคะในส่วนของกราฟิกแล้วก็ frame rate เนี่ยก็สามารถจะเลื่อนไปได้ที่ High นะคะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแหละนะประมาณนี้นะคะเอาใครมาชกฉันวะเนี่ย <laughs> แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอความละเอียดระดับ HD Plus นะคะ ก็ถ้าดูจากสเปคอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะชัดคมชัดอะไรไหมนะ แต่สำหรับอุ้มเนี่ยกับราคาประมาณนี้นะอุ้มว่าถือว่าทำได้ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องของหน้าจอนะคะ ติดอย่างเดียวก็คือเรื่องของชินนะ ตัวชินตรงนี้ใหญ่ไปนิดนึง ถ้า realme ทำให้เล็กกว่านี้ได้จะดีมากๆค่ะอ่ะเมื่อกี้เห็นอุ้มเล่นอยู่เนาะ เดี๋ยวเล่าเรื่องของตัวเครื่องไปเลยละกันเนาะ ตัวเครื่องเนี่ยสวยงามดีนะ อุ้มชอบมากสีนี้นะคะ เรียกว่าสี Laser Blue แล้วก็มีสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีดำๆหน่อยเขาเรียกว่า Laser Black การดีไซน์ของเขาค่ะ เขาจะทำเนี่ยด้านล่างให้เป็นเหมือนแบบคลื่นเนาะ มันก็จะมีความพลิ้วไหวนะคะ เป็นลายทะแยงมุมแบบนี้นะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะทำเป็นแบบเรียบๆ แล้วก็จะมีเป็นที่สแกนลายนิ้วมือ ตัวนี้สามารถสแกนได้ทั้งลายนิ้วมือ แล้วก็สแกนหน้าเข้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการวางกล้อง ซึ่งโดยรวมเนี่ยด้านหลังเนี่ยอุ้มว่าทำออกมาได้สวยงามดีเลยแหละ แล้วอุ้มก็ค่อนข้างจะชอบสีนี้มากๆเลยนะคะอ่ะป่ะเริ่มเล่นกันดีกว่า แบตเริ่มต้นที่ 97% นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้มันเก๋ยังไงอีกนะคะ ตัวชิปเซตตัว Helio G85 ตัวนี้ค่ะ จริงๆมันขนาดแค่ 12 นาโนเมตรเองเนาะ ก็คือมีขนาดค่อนข้างจะเล็กมากๆนะคะ แล้วก็จัดการเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยได้ดีมากๆอย่างที่บอกไป ผสมกับการใช้งานแบตเตอรี่นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะ มันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง device ที่เหมาะกับแบบเกมเมอร์เบื้องต้นมากๆนะคะ ที่แบบเฮ้ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ของแพงมากนะคะ ก็อยากจะลองเล่น จริงๆเนี่ยช่วงนี้อุ้มมีโอกาสได้เจอแบบพี่ๆเกมเมอร์หลายๆคนนะคะ อุ้ย เฮ้ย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 ตายแน่เลยอะตายแน่เลยอะไม่มีปืนด้วย แย่แล้ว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 หนีก่อนหนีก่อนเอ๊ะกลัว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 มัน เอ้ยชัด โอ้ รอดมาได้รอดมาได้เฮ้ยตกใจตกใจตกใจอยู่ไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน คือเมื่อกี้จะบอกว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับเกมเมอร์หลายๆท่านมากๆช่วงนี้นะคะ แล้วก็ได้เล่นเจ้าตัวนี้ด้วยกันเนี่ยแหละ ผลปรากฏออกมาบอกว่า เกมเมอร์หลายๆคนนะคะ ค่อนข้างประทับใจในตัวนี้มาก เพราะว่า ด้วยราคาของมันด้วยเนาะ แล้วก็ด้วย performance ที่อุ้มบอกไป แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่ทำให้ เวลาเราเล่นแล้วมันเหมือนเราได้ใช้มือถือราคาแพงๆอะไรแบบนี้ค่ะ และอย่างสำหรับตัวอุ้มเองนะคะ อย่างเกม PUBG เองเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าตื่นตระหนกตกใจตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ก็พอใช้เจ้า realme narzo เครื่องนี้เล่นนะคะ ก็รู้สึกว่า เอ้ยมันดีอะ มันดีมันดี เอา สรุปว่านะคะเมื่อกี้เล่น PUBG 10 นาที แบตเหลือที่เท่านี้ 95% นะคะ 95% จาก 97% ลดลงมาเหลือ 95% ก็แปลว่า PUBG 1 เกมแบตลดไปแค่ 2% เมื่อกี้ RoV 1 เกมก็ลดไปประมาณ 2-3% นะคะ จัดการแบตได้ดีมากๆจริง เมื่อกี้ test เกมไปแล้วนะคะทั้ง 2 เกม แต่ว่ามันจะ peak ไม่สุด ถ้าคุณไม่ได้เห็นผลคะแนน AnTuTu นี่ค่ะ นี่คือคะแนน AnTuTu Benchmark นะคะ 283,000 คะแนนจาก realme narzo 30A ตัวนี้แหละ <laughs> ยังไงเดียสุดยอดมากเพราะว่าปกติมือถือในกลุ่มราคาไม่เกิน 5,000 เนี่ย benchmark ยังไงก็ต่ำกว่านี้แน่นอนนะคะ ก็คือตัวนี้ผลคะแนนค่อนข้างจะยืนยันร่วมกับ performance ที่อุ้มเล่นให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ ว่าตัวนี้เหมาะกับการเอาไปเล่นเกมจริงๆนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มวันจริงๆ ทีนี้ถ้าเล่นไปแล้วแบตหมดนะคะ ในกล่องเนี่ยจะมีอะแดปเตอร์เนาะก็จะเป็นหัวชาร์จ 18 วัตต์มาให้ค่ะ แถมยังสามารถที่จะเอานะคะ อุปกรณ์เสริมนะมาทำเป็นแบบตัว OTG ทำ reverse charging ให้กับมือถือเครื่องอื่นๆ ให้ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นpower bank ที่สามารถที่จะเล่นเกมได้โทรเข้าโทรออกได้เล่นโซเชียลได้อย่างสบายๆเลย ทีนี้ถึงเราเนี่ยจะเป็นเกมเมอร์ใช่ไหมแต่ว่าเราก็อยากจะได้กล้องที่คุณภาพดีสามารถเอามือถือเนี่ยไปถ่ายรูปทั้งกล้องหน้ากล้องหลังได้ค่ะ ตัวนี้เองค่ะกล้องหลังของเขาเมื่อวางมาได้สวยมากเหมือนที่บอกไปเนาะอย่างกล้องหลังของเขาตัวนี้ค่ะจากความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะตัวเลนส์หลัก แล้วจะมีอีกเลนส์หนึ่งค่ะความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะเป็นเลนส์ Black and White Portrait เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะคะหรือจะถ่ายบุคคลนะคะทำพวกหน้าชัดหลังเบลออะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ผ่านเจ้าตัวนี้ ส่วนกล้องหน้าเองกล้องหน้าก็จะอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ กล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลค่ะ ก็จะมีในเรื่องของ AI Beauty อะไรมาให้อุ้มมีสรุปเรื่องของโหมดกล้องให้ดูกันนิดหนึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีโหมดกล้องต่างๆ มาเป็นลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลย เอาอย่างแรกเลยนะคะ อย่างเราถ่ายภาพปกติ ด้านบนตัวนี้จะมีคำที่ชื่อว่า Chroma Boost ค่ะ Chroma Boost คืออะไรคะเวลาเราถ่ายภาพปุ๊บ เจ้า Chroma Boost ตัวนี้นะคะจะทำการดึงสีสันปรับแต่งเนี่ยให้เหมาะกับภาพถ่ายของเรานะคะ แล้วสังเกตดูตัวนี้เนี่ยเป็น AI Camera อย่างถ้าอุ้มถ่ายในห้องอุ้มแบบนี้นะ มันก็จะขึ้นมาเป็น indoor ใช่ไหมคะ ไปถ่ายข้างนอกมันก็จะขึ้นเป็นอย่างอื่น มันก็จะปรับแต่งให้ตามสภาวะนั้นๆค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว Nightscape นะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟิลเตอร์เก๋ๆเยอะเลย มีทั้งนี่ Modern Glow นะคะ ตัว Cyberpunk ตัวนี้เนี่ยถ้าไปถ่ายตอนคืนจะสวยมากๆ แล้วก็มี Flamingo ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโหมดยอดฮิตนะคะสำหรับการถ่ายภาพในเวลากลางคืน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังสามารถจะถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้ถือว่าทำออกมาได้โอเคอีกด้วยนะคะสำหรับการใช้งานจากตัว Narzo 30A ตัวนี้ การถ่ายวิดีโอค่ะ วิดีโอตัวนี้นะจะสามารถถ่ายได้นะคะ ได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ย 1080p ค่ะ 30 fps สำหรับงานวิดีโอ ส่วนโหมด Portrait นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีเลนส์ Portrait มาให้เนาะ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆมาให้เราเล่นนะคะ เยอะแยะมากมาย มีฟิลเตอร์นู่นนี่นั่น มีฟิลเตอร์ที่เป็น Retro Portrait มาให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายอะไรที่มันแบบแปลกๆกว่าชาวบ้าน มีโหมด Pro มาให้นะคะสำหรับใครที่ต้องการปรับแต่งเยอะๆ ก็สามารถทำได้จากเจ้าตัวนี้
เป็นไงบ้างคะกับมือถือราคาเพียงแค่ 4,599 บาทตัวนี้สำหรับอุ้มนะ realme narzo 30A ตัวนี้ทำได้ดีกว่าที่อุ้มคาดหวังไว้นะคะ ในกลุ่มราคาประมาณนี้ และถ้าใครมีงบอยู่ที่ประมาณ 5,000 เนาะต้องการมือถือที่เป็น gaming phone ราคาประหยัด เจ้าตัวนี้แหละคือคำตอบของคุณ เริ่มจากการที่เขานะคะใส่ชิปเซ็ตนะตัวที่เป็น MediaTek G85 มาให้ แล้วก็อย่างที่อุ้มบอกไปนะคะ ผล test AnTuTu 200,000 คะแนนนะคะ 200,000 บวกๆด้วยซ้ำสามารถทำได้จริงๆจากเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าตาของมันเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย หน้าจอขนาดใหญ่ 6.5 นิ้วนะคะ ลื่นไหลดีความละเอียดระดับ HD+ มี mini drop นะคะ เป็นติ่งด้านบนอยู่ตรงเนี้ยนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสีสันสวยงาม สีที่คนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสี Laser Blue ก็จะมีสีหนึ่งเป็นสี Laser Black อุ้มชอบดีไซน์ที่เก๋ไก๋แล้วก็การวางกล้องนะที่อุ้มว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะ balance สวยงามดี แบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์ กับมือถือราคานี้นะคะ แบตมาขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปเล่นเกมนะ ทั้ง RoV เล่น PUBG 10 กว่านาทีเนี่ย ก็แบตหายประมาณ 2-3% เท่านั้นเอง แล้วตัวเครื่องก็ไม่ร้อนจนน่าหงุดหงิดนะคะ หรือว่าจริงๆคือแทบไม่ร้อนเลยด้วยซ้ำแหละสำหรับเจ้าตัวนี้ ที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าทำออกมาได้โอเค แล้วก็สามารถจะสแกนหน้าได้ด้วยนะคะตัว Memory เนาะสามารถที่จะใส่เพิ่มได้คือความจุเขาให้มา 64 กิก RAM เนี่ย 4 กิกเนาะสามารถที่จะใส่ซิมนะคะได้ 2 ซิมพร้อมกับช่องเสียบ Micro SD card นะคะไม่ต้องเลือกนะ คือใส่ได้ทั้งหมดเลย 3 อย่างค่ะ พร้อมๆกัน ซึ่งถือว่าทำได้ดีนะ แล้วก็แบต 6,000 มิลลิแอมป์น้ำหนักตัวเครื่องอยู่เพียงแค่ 200 กรัมเท่านั้นค่ะ ปกติ 200 กรัมก็จะให้แบตมาประมาณ 4,500 มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้ก็ถือว่าให้มากกว่าค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับมันจะครอบทับด้วย realme UI นะคะ บน Android เวอร์ชัน10 และหลังจากที่อุ้มใช้งานมา realme UI เนี่ย ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้การ support มาเป็นอย่างดี อย่างเจ้าตัวนี้เองนะคะ จะมีทั้งตัวที่เป็น Game Space นะคะ สามารถที่จะอัดหน้าจอได้ สามารถที่จะเนี่ยมี dark mode มาให้นะคะ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลย มีตึงมีธีมเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็ถือว่า ครบครันในราคา 4,599 บาท วันนี้อุ้มฝากไว้นะคะ เท่านี้สำหรับ realme narzo 30A อยากให้ลองเองแล้วจะติดใจแบบอุ้มวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ